เอาล่ะ วันนี้เรามีเรื่องแจ้งให้ทราบเอาไปตรงๆไม่อ้อมค้อมเลย คือช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมหลงผิดอยู่พักหนึ่งที่ผมหลงไปเล่นเกมที่มีชื่อว่า New World เกมมันก็ดีนะ แต่ติดอยู่อย่างเดียวเกมมันบั๊กเยอะมาก และทำให้ผมเนี่ย ต้องเสียเวลาไปกับการต่อสู้ที่ไร้จุดหมาย ไม่มีเซิร์ฟดีๆสำหรับเซิร์ฟเวอร์ S E A เอาง่ายคือ ping ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทำให้การเล่นค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการรบ คือมัน delay สุดๆเลย ในขณะที่ผมกำลังจะหาเกมใหม่เล่นเนี่ย ผมก็ไปเจอกับเกมเกมหนึ่งฮะ มันเป็นเกมฟรีด้วย ฮะ เกมฟรี อย่าบอกนะ มาแล้ว Conquerors Blade เกมมหาสงครามมหากาฬล้อมเมือง สิบห้า vs สิบห้า สงครามล้อมเมืองที่โลกกว้าง ผู้เล่นสามารถบัญชากองทหารเพื่อทำการโจมตีบุกชาร์จ และป้องกันศัตรูไปพร้อมๆกัน ตัวเกมมีภาษาไทยให้อ่าน ผู้เล่นใหม่เข้าใจได้ไม่ยาก แถมมีเซิร์ฟเวอร์ S E A อีกต่างหาก รออะไรล่ะฮะ เข้าเกมดิ เข้าเกมมาถึงเนี่ยเขาก็จะให้สร้างตัวละครก่อน ตัวละครของผมตอนแรกเนี่ยก็ อือหือน่าหวานเชียว ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะให้ตัวละครเราเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ตัวละครเราสามารถตกแต่งได้หลายรูปแบบมากเลยฮะ ยันโครงหน้า แต่งได้ยันเงาตาเลยนะฮะ ว่าจะเอาเงาตาเป็นแบบไหน มีหนวดให้เลือกอยากได้หนวดแบบไหน ถ้ากดตัวละครเราซ้ำกับตัวคนอื่นเนี่ยเพิ่มรอยสักไปเลยครับ อยากได้รอยสักตรงไหนโครงหน้าเรามีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมด ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นชุดเสื้อผ้าของเรา เงื่อนไขในการได้ชุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำไม่ยากครับ เก็บได้ครบ หนึ่งร้อย หรือทำกิจกรรมทำ quest ต่างๆเนี่ยก็สามารถปลดล็อกชุดได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อของเราครับ Potato Seven หลังจากที่เราแต่งตัวละครเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าเกมมาฮะ สิ่งแรกที่เราต้องเจอก็คือการสอนการเล่น และสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยเนี่ยแต่อยากลองเล่นดูก็ไม่ต้องตกใจเขามีสอนตั้งแต่แรกเลย สอนตั้งแต่แบบว่าเดินกดปุ่มไหนอ่ะกด W เดินอย่างเงี้ยเมื่อเราเดินเป็นเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างตามมาแน่นอนครับไปหยิบอาวุธก่อนเลย อาวุธก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยไม่อยากวุ่นวายกับปุ่มกดมากนัก ผมแนะนำอาวุธข้างบนเลยง่าย ไม่ต้องใช้ท่าทางเยอะส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธตีใกล้ฮะส่วนปกตินี่ก็จะเป็นพวกปืนธนูแล้วก็ขวานมันค่อนข้างที่จะยากและส่วนช่องสุดท้ายก็คือลำบาก ผมไม่ต้องอธิบายเยอะฮะก็ตามชื่อเลย ทีนี้เราเลือกดูได้เลยว่าอยากเล่นอันไหนฮะก็มี skill บอกด้านขวานะฮะแล้วก็สามารถดูได้ด้วยว่าแต่ละ skill เนี่ยทำอะไรได้ผมคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าจะเล่นอะไรดี แล้วผมก็หยิบดาบโล่มาเพราะว่าเขาบอกว่ามันง่ายมาก ขั้นตอนต่อไปของนายพลโปเตโต้เนี่ยเราต้องมาทำการฝึกก่อนว่าอาวุธที่เราเลือกเนี่ยเข้ามือเราหรือเปล่าเขาจะสอนว่าตัวละครเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ใช้ skill อะไรยังไง ขั้นตอนต่อไปการฝึกซ้อมสงครามขี่ม้า เกมนี้มีม้าให้ขี่ด้วยนะฮะ เราต้องขี่ม้าในการออกรบ ที่สำคัญก็คือการควบคุมกองทัพของเราฮะ เราต้องเอากองทัพของเราไปยึด point ต่างๆด้วย ที่เหลือก็เป็นเรื่องของกลยุทธ์แล้วว่าเราจะแบ่งกองทัพของเรายังไงดี เราจะต้องฝึกฝนตัวเราให้มีเลเวลเยอะๆครับ มันก็จะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ ทีนี้การฝึกซ้อมของเราเนี่ย อย่างแรกเลยต้องฝึกซ้อมการตีเมืองก่อน สงครามตีเมืองเนี่ยก็จะมีผู้คนมาลงฝึกซ้อมกันครับ ทุกคนจริงจังกันมาก เราต้องจัดกองกำลังของเราฮะว่าเราจะเอากองกำลังอะไรไป ธนูหอกปืน โดยในช่วงแรกเนี่ยลูกสมุนของเราก็จะเลเวลน้อยมากๆครับเราต้องคอยสะสมเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ปั้นลูกสมุนของเราให้แข็งแกร่งฮะ เพราะต้องบอกเลยว่าเราไม่สามารถเคลื่อนทัพไปได้ด้วยคนเดียวครับ เราต้องมีลูกสมุนของเรา การต่อสู้เริ่มขึ้นทหารทั้งหมดออกโจมตีบนขยี้มันเถอะ และนี่ก็คือกองทัพของพวกเรา
Preparing to advance.
เราต้องแบ่งกองกำลังไปยึดจุด A และจุด B ขณะนี้พลทหารของเราพังประตูแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราไม่มีลูกสมุน ผมจะทำให้ดู มาครับ ลุยเดียว ก็โดดโซโล่เลย อืมมาดิ มาดิ มาดิ สับดิ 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 เป็นไงฮะ ยึดธง ยึดธง ยึดธงคนเดียว ยึดธงคนเดียว มาดิก็มาให้หมด ดูดูตอนนี้ยังไหวอยู่ ยังไหว ก็บอกเลยว่ายังไหว มาดิครับ ก็มาดิครับ ฟันยับยับ เอ้ยตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วฮะ ตอนนี้ หน้าเริ่มแดง เอ้ยเดี๋ยวหาทางบอกก่อน กิ้ง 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 พลังหมด กิ้งไม่ไหว เอ้ยเดี๋ยวนะขี่ม้าก่อน เอ้ยจะตายจะตาย กิ้งกิ้งกิ้งเอาฮือเอาฮือเอาฮือหอกเงี้ยเอาฮือธนูธนูให้กองทหารมาช่วยหน่อยดิเฮ้ย เอาเยี่ยไม่ใช่เรา ไม่เป็นไรเกิดใหม่ กองทัพไฟเรายึดครองฐานที่มันหนึ่งจุดแล้วเวลาโจมตีจะยึดไปอีกสี่นาที ที่เราต้องคอยคุมฐานของเราให้โจมตีพร้อมไปกับเราครับไม่งั้นบอกเลยว่าเราแตกแน่นอน ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทางฝั่งแม่ทัพของอีกฝั่งก็จะแต่งตัวดูแบบดูเท่หน่อยมีแฟชั่นขี่ม้า ถ้าเจอผมบอกเลยว่าให้เราฆ่าแม่ทัพของอีกฝั่งเลยเราจะได้เปรียบ เวลาที่เราจะเดินไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องคอยเรียกกองทัพเรากลับมาด้วยฮะ เพราะว่ากองทัพบางทีเรามันหลงทางฮะ กดตัว C ฮะ ทหารมันจะเดินตามเรา และในที่สุดเราก็ยึดธงสุดท้ายได้สำเร็จ เอาเว้ย victory เรียบร้อยฮะ ชนะ ได้ B บวกว่ะ เรียบร้อย โอ้โห เวลพุ่งว่ะ ตอนนี้เวลสามแล้วฮะ ผมลองตีเมืองอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ผมเอาจริงแล้ว ผมจัดกองกำลังอย่างดีเลย ไป เรามาบุกกันที่อ่าวเหงาทอง เราต้องบุกยึดจุด A ผมรีบขี่ม้ามายึดจุด A และนำกองกำลังผมของผมเข้าตี ตอนนี้เรายึดจุด A ไปได้แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กองกำลังผมของเราเริ่มล้มตาย ไหวปะวะ ยังไงก็ไหวปะวะ มาดิ มาดิ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอดทนไว้ เรียบร้อยมาดีธงเอแล้วระหว่างที่เรากำลังจะไปยึดจุด B เนี่ยผมเห็นแม่ทัพอีกฝั่งมาผมรีบกิ้งไปซอยแม่ทัพอีกฝั่งก่อนเลย อืมอ่านี่อ่าดีมาดิเรียบร้อยแตกหนึ่ง ตอนนี้ผมมาจุด B แล้วมีคนยึดอยู่อ้าวอันนี้หลุดเดี่ยวตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดเอาแม่งดิเอามันเพื่อน ยึดไว้ยึดไว้ผมเองผมเองฝับฝับจะมายึดธงหรอจะมายึดธงหรอนี่ไงนี่ไงไม่ถอยหรอเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วนะไม่ถอยหรอไม่ถอยหรอมาดิ จนในที่สุดเราก็มายึดจุดสุดท้ายได้สำเร็จ ผมฆ่าแม่ทัพอีกฝั่งไปหลายคนมากบอกแค่นี้แหละ อือหือ เอ็ม วี พี อะครับคิดเอา แบกขนาดไหนอะให้ดูสกอร์หน่อยดิโอ้โหเป็นไงฮะเนี่ยฆ่าหกตายศูนย์นะครับฆ่าแม่ทัพไปหกตัวผมออกมาจากสงครามเสร็จแม่งอยู่ๆมีคนมาท้าโดนผมอะน่าจะเป็นคนจีนด้วยนะผมบอกโอ้โหเดี๋ยวมันศึกระหว่างประเทศแล้วว่ะจีนกับไทยแม่งเวลยี่สิบสองผมเวลเจ็ดแต่ผมบอกแล้วผมไม่หวั่น เฮือเฮือเฮือโหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งอาวุธอะไรวะเอ้ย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 โหกิ้งหลบแป๊บตั้งหลักก่อนถือโล่มารอรอ ปับ อุ้ยแม่งหายตัวได้ด้วยตัวนี้เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตั้งโล่ก่อนรอสวนรอเตอร์เคาน์เตอร์แท็กมาดิมาดิมามาดิมาดิเลือดผมเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมฮิวไปแล้วด้วยไม่สนไม่สนไม่เคยกลัว หลบเจอกูกิ้งหลบมามาดิโอ้ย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 เชี่ยมันจะตายแล้วอ่ะเฮือ ผมบอกเลยถ้าผมเวลเยอะกว่านี้มันโดนผมฝากไว้ก่อนเถอะแม่งตบเด็กผมรู้แล้วถ้าเป็นผมแพ้ตัวละครผมไม่เท่ไงมันต้องมานี่ฮะ มาที่แฟชั่นก่อนเลยครับชุดไม่เท่ไม่มีแรงฟันมันต้องเจอนี่ครับนักรบไอริสชุดโคตรเท่จะมีทั้งหมดสองชุดชุดหนึ่งจะได้หลังจากเราซื้อ season pass ส่วนชุดที่สองเนี่ยจะได้หลังที่เราเลเวลครบหนึ่งร้อยเลเวลหนึ่งร้อยก็ทำชุดฟรีๆเลยไม่ต้องซื้อแต่ตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึงฮะรออีกแป๊บหนึ่ง ส่วนสามกองพลที่จะเห็นได้ใน season challenge นี่ครับก็ดูได้เลยมีอันไหนมาบ้างโอ้โห มีแต่อันน่าโดนทางนั้นหนึ่งแต่ละซีซั่นในส่วนของยานพาหนะเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับน้องม้าก็มี skin เหมือนกันในวันที่ผมแพ้เนี่ยก็ไม่ยากเลยครับของผมยังติ๋มอยู่เนี่ยดูดิเห็นของผมติ๋มแม่งทิ่มผมเฉยเลยไอเด็กนี่เดี๋ยวเราผมโตแป๊บถ้าเราโตเราสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างนี้เลยฮะอัพ stat ของเราเนี่ยแหละ stat ของเราที่จะไปซัดหน้ามันนะผมอัพหมัดก่อนเลยแล้วก็อัพโล่เพราะผมเล่นโจมตีระยะใกล้สิ่งต่อมาที่ต้องทำหลังจากเราเก็บเลเวลแล้วเนี่ยก็คืออัพกองพลของเราฮะถ้าไม่ใช่การโดนหนึ่งหนึ่งเนี่ยการไป รบหรือไปตีเมืองต่างๆ เราก็ต้องมีกองพลของเราครับ ถ้ากองพลเราไม่แข็งแกร่งบอกเลยเราตีเมืองไม่แตกแน่นอน ส่วนวิธีที่จะทำให้กองเมืองเราอัปเกรดเราโตขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเราต้องไปรบบ่อยๆครับเนี่ยฮะทำ quest ที่เขามีให้เราบอกเลยว่าเลเวลเราจะอัพแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะครับ Conquerors Blade ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้แล้วนะฮะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่คนละโซนก็สามารถเล่นได้ครับ เพราะว่าเกมนี้มีหลายโซนมากครับ ยุโรป อเมริกา เกาหลี ญี่ปุ่น เอเชีย มีหมดทั่วโลกเล่นได้ไม่จำกัด อย่าลืมมาลองเล่นกันนะครับ
Next teacher.
Put it up gang และกูแมงก็สั่งขึ้นทับ go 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 โซนสีเขียว but you know สั่งขึ้นทับ go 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 ยังห่างอีกห้า